การทำคลิป ใครที่สนใจเรื่องไหนเนาะก็ inbox มาได้เลยนะคะ ก็จะมีเวลาก็มาทำให้เรื่อยๆเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นวิทยาศาสตร์ม.ต้นหลักๆนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมในส่วนของคณิตศาสตร์ม.ต้นให้ไปบางส่วนนะคะ โอเค ก็วันนี้จะเป็นวิทยาศาสตร์ม.สองนะคะ ในเรื่องของระบบหายใจนะ จะเป็นเอ่อเทอมหนึ่งนะ แล้วก็หน่วยแรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อสำหรับ ในระดับม.หนึ่ง ม.สอง หรือม.สาม ก็เดี๋ยวครูก็จะเอ่อ วนทำทำคลิปวนไปเนาะ จะเป็นม.หนึ่ง บ้าง หรือม.สาม บ้างก็สลับกันไปนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นในเรื่องของระบบหายใจนะคะ ก็จะให้เป็น Ep หนึ่ง ก่อนนะ ใน Ep หนึ่ง เนี่ยก็จะมาเกริ่นทำความเข้าใจกันนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มเรื่องของตัวชี้วัดให้นะคะ วิทยาศาสตร์วตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ มาตรฐานม.สองทับหนึ่ง นะคะ ก็คือในระดับม.สอง ข้อที่หนึ่งเนาะ เอ่อ เขาให้ระบุอวัยวะและหน้าที่ของอวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของระบบหายใจเนี่ยก็คือให้เรามารู้จักอวัยวะกันก่อนเนาะ และเดี๋ยวเกี่ยวกับกลไกต่างๆก็จะเป็นใน อี พี ถัดไปนะคะ อืม เกี่ยวกับระบบหายใจนะคะ เอ่อ ในส่วนนี้เนี่ยครูก็จะอธิบายถึงอวัยวะนะคะ ที่ เอ่อ ที่ใช้ในระบบหายใจและอวัยวะที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการหายใจนะ ก็เดี๋ยวมาเกริ่นนิดนึงนะคะ ก็บอกว่าเหมือนมนุษย์เราเนี่ยแต่ละวันใช่ไหม อ่ะ เราลองนั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็ปิดจมูกปิดปาก <laughs> ไม่ใช่ละ คือจะให้เห็นว่ามันจะรู้สึกอึดอัด เพราะว่าทาง เอ่อ จะมีอากาศเนี่ยเข้าและออกตลอดเวลานะคะ ในร่างกายของเราเนี่ย แล้วก็ ก็คือเข้าทางจมูกไง หลักๆเลยที่เราส่วนใหญ่จะทราบกันใช่ไหมคะ ในการที่อากาศเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นการ อันนี้ให้ความรู้เบื้องต้นไปก่อนนะคะ ก็จะเป็นการนำแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายนะ และก็ขณะที่เราหายใจออกเนี่ยก็เป็นการเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะ ก็คือเป็นการ คาร์บอนเนี่ยมันเป็นของเสียนะ ก็จะเป็นการกำจัดก๊าซพิษออกจากร่างกายนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือในระบบหายใจเนี่ยถามว่าใครไม่หายใจใช่ไหม มันจะเป็นแบบว่าเป็นอะไรที่จำเป็นมากนะคะ จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์นะคะ ในการมีชีวิตอยู่เนาะ ทีนี้อ่ะมาดูโดยสรุปนิดนึงนะ เกี่ยวกับระบบหายใจนะคะ ก็คือแลกเปลี่ยนก๊าซนะ พอแลกเปลี่ยนก๊าซเสร็จเหมือนเราหา เอ่อ ร่างกายหายใจเข้าก๊าซ หายใจเข้าเอาออกซิเจนเข้าไปเนี่ย ถามว่าเอาไปไหน หลักๆก็คือเอาไปใช้ในปฏิกิริยานะคะ ในการสร้างพลังงาน ภายในเซลล์นั่นเองนะ ก็คือเป็นส่วนประกอบในการเขาเรียกว่าเป็นกลไกของระบบการสร้างพลังงานของร่างกายนะคะ แล้วก็พอร่างกายได้พลังงานก็เราสามารถเอามาใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆได้นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้ทั้งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะคะ ก็จะถูกกำจัดออกนะ น้ำบางส่วนก็จะมีอยู่ในร่างกาย ส่วนก๊าซคาร์บอนเนี่ยก็จะถูกกำจัด ผ่านการหายใจออกต่อไปเนาะ อืม โอเค ทีนี้มาดูโครงสร้างของระบบหายใจนะคะ ก็จะมีอวัยวะนะคะ ก็คือ เอ่อ เดี๋ยวเริ่ม เริ่มจากอันแรกเนี่ย ทางเดินของอากาศนะ ทางเดินของอากาศก็จะมี เอ่อ อุ้ย หนาไป ทางเดินของอากาศเนี่ย ก็จะมีจมูกปากท่อลม แล้วจะส่งไปที่กระบังลมและกระดูกซี่โครง แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดเนาะ <laughs> อันนี้ไม่เรียงแต่ก็ หนึ่ง สอง สาม <laughs> นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อืม ทีนี้พบว่าอากาศเนี่ย ก็คือหลักๆเนี่ย ทำไมถึงเอามาตรงนี้ก่อนนะคะ ให้ความสำคัญกับปอดนะ เพราะว่าปอดเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ใช้ในการ เอ่อ เขาเรียกว่า ทำให้ เอ่อ ทำให้ได้ก๊าซ เปลี่ยนจากก๊าซเสียเป็นก๊าซที่ดีนะคะ เปลี่ยนจากคาร์บอนเป็นออกซิเจนนั่นเองเนาะ โดยพบว่าอากาศเนี่ย อ่ะ เริ่มจากเข้ามาทางไหนก่อนนะคะ การที่อากาศจะมาที่ปอดได้เนี่ย ก็จะผ่านมาที่จมูกและปากนะคะ เข้ามาทางท่อลม แล้วท่อลมก็จะแยกเป็นสองแขนงเข้าสู่ปอดนะ แต่เนื่องจากปอดของมนุษย์ไม่มีกล้ามเนื้อจึงไม่สามารถหดตัวและคลายตัวได้เองนะคะ เข้าและออกจากปอดเนี่ยจึงต้องอาศัยการทำงานของกระดูกซี่โครงและกระบังลมนะคะ อืม อันนี้ก็โดยสรุป โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูทีละส่วนนะคะ ก็คือเป็นภาพรวมก่อนเนาะ ทีนี้มาดูทีละส่วนเลยเนาะ อันแรกเนี่ยก็จะเกี่ยวกับอวัยวะในระบบหายใจนะคะ เอ่อ อากาศภายนอกเริ่มจากเข้าสู่ปากและจมูก โดยผ่านจมูกเนี่ยประกอบด้วยรูจมูกสองรูนะ ผ่านเข้ามาแล้วก็ภายในก็จะมีขนกรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมนะคะ ถัดเข้ามาจากรูจมูกเนี่ยก็คือโพรงจมูกนะคะ ทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิความชื้นของอากาศและเป็นที่พักของอากาศก่อนถูกส่งเข้าสู่ท่อลมและปอดนะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นท่อลมนะคะ ท่อลมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นท่อกลวงยาวประมาณ เก้าถึงสิบห้า เซนนะ ประกอบด้วยกระดูกอ่อนรูปเกือกม้า เอ่อ เรียงกัน เดี๋ยวไปดูภาพทีเดียวเนาะ ป้องกันไม่ให้ท่อลมแฟบหรือยุบตัวขณะที่มีการหายใจเข้าและออกนะคะ ส่วนปลายของท่อลมก็จะเชื่อมกับ ก็จะเป็นแขนงนะคะ สองแขนงเพื่อเชื่อมกับปอดนั่นเองนะ โอเค เนี่ยมาดูตามภาพเริ่มจาก มาที่รูจมูกนะคะ รูจมูกผ่านมาทางท่อลมเนี่ยเป็นลักษณะนี้แล้วก็เชื่อมกับ เอ่อปอดนะคะ ข้างนอกเนี่ยจะเป็นกระดูกซี่โครง ตรงนี้ก็จะเป็นในปอดก็จะมีถุงลมนะ เดี๋ยวรายละเอียดในปอดเนี่ยเราจะไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ อืม โอเคนะ อันนี้ก็ให้ดู ลำดับการเข้ามาของอากาศในร่างกายของเรานะคะ ทีนี้เพิ่มเติมในเรื่องปอดเนาะ ปอดเนี่ยจะเป็นอวัยวะที่อยู่ในช่องอกมีสองข้างคือซ้ายขวานะคะ แล้วในปอดก็จะมีถุงลมขนาดเล็กนะคะ แล้วก็จะมีหลอดเลือดฝอยมาหล่อเลี้ยงจำนวนมากนะ โดยจะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ โดยใช้หลักการของการแพร่นะคะ เดี๋ยว เอ่อ รายละเอียดเพิ่มเติมก็จะเป็นใน Ep สองนะคะ เรื่องของการหายใจนะคะ แล้วก็ การแลกเปลี่ยนก๊าซก็คือเกี่ยวกับการทำงานของกระบังลมและก็ปอดนะ มันจะเชื่อมต่อกันนะคะ อืม อันนี้ให้ดูแบบละเอียดเลยเนาะ เนี่ยถุงลมพวกนี้จะเป็นตัวแลกเปลี่ยนก๊าซนะ แลกเปลี่ยนจากคาร์บอนเป็นออกซิเจน แล้วก็ไหลเวียนออก ไปสู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อเอาไปสร้างพลังงานเนาะ เดี๋ยวจะลงเจาะลึกนะ ในเรื่องของการแพร่มันเกิดการแพร่ยังไงก็จะเป็น Ep สองนะ อันนี้ให้รู้จักอวัยวะก่อนนะคะ อืม สรุปมาดูนะ การเคลื่อนที่เข้าและออกจากของอากาศเข้าและออกจากร่างกายนะคะ เริ่มจากอากาศมาที่รูจมูก แล้วก็เข้าสู่โพรงจมูก สู่ท่อลม แล้วไปที่ปอด แล้วก็ถุงลมนะคะ หลังจากนั้นถุงลมเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซจากคาร์บอนเป็นออกซิเจน ก็ ส่วนที่เป็นก๊าซเสียก็คือคาร์บอนเนี่ย ก็จะถูกส่งออกมาจากถุงลมมาที่ปอดนะคะมาที่ท่อลม มาที่โพรงจมูกรูจมูกแล้วก็อากาศก็เป็นการหายใจออกนั่นเองนะคะ อืม โอเค ทีนี้เอ่อตะกี้เนี่ยก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่า เป็นอวัยวะที่ใช้ในระบบหายใจนะคะ ทีนี้มาดูอวัยวะที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการหายใจนะก็จะให้รู้จักนะคะก็กระบังลมของเราเนี่ยเป็นแผ่นกล้ามเนื้อขนาดใหญ่อยู่ใต้ซี่โครงนะคะเป็นอวัยวะกั้นระหว่างช่องอกกับช่องท้องทำหน้าที่ช่วยสูบ คล้ายลูกสูบก็คือเหมือนลูกสูบเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงนะคะ แล้วก็ป้องกันการขยายตัวของปอดและกระดูกซี่โครงไม่ให้พองตัวจนไปดันอวัยวะในช่องท้องเนาะ กระดูกซี่โครงเนี่ย อืม จะเชื่อมต่อนะคะระหว่างกระดูกสันหลังส่วนนอก กับกระดูกอกทำหน้าที่ป้องกันอวัยวะภายในของช่องอกนะเดี๋ยวไปดูภาพอีกทีหนึ่งนะก็เดี๋ยวจะมาย้ำกันในเรื่องของอวัยวะในระบบหายใจก่อนนะคะว่าอ่ะเรียงลำดับนะดูนะการเคลื่อนที่ของอากาศเข้าสู่ปอดได้ถูกต้องเริ่มจากอะไรคะ หนึ่งจมูกหลอดลมหลอดลมฝอยท่อลมติ๊กตอกติ๊กตอกกลิ้ง อ่ามาเฉลยกันนะคะฟึบก็คือจะเป็นข้อที่สามนะคะเริ่มจากจมูก จมูกส่งไปยังท่อลมหลอดลมหลอดลมฝอยแล้วก็ถุงลม นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สองนะคะในขณะหายใจเข้ากระบังลมและกระดูกซี่โครงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร อันนี้เกริ่นไว้ใน อี พี หน้านะที่เราจะมาทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกกลิ้งข้อไหนคะอ่าก็คือข้อสี่ ใครตอบถูกบ้างอันนี้ยังไม่แบบลงรายละเอียดเยอะแต่ก็ตอบถูกถือว่าเยี่ยมมากเลยนะจ๊ะก็คือตอบข้อสี่กระบังลมเลื่อนต่ำลงกระดูกซี่โครงเลื่อนสูง นะคะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอวัยวะ นะคะ ที่ใช้ในระบบหายใจนะก็จะมี อวัยวะเหล่านี้ โอเคนะแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยก็จะมาเพิ่มเติมในเรื่องของ เอ่อเนี่ยกลไกการหายใจเข้าและหายใจออกนะคะโดยใช้ก็คือ เดี๋ยวในรอบหน้าใน อี พี สองนะคะเราก็จะมาเพิ่มเติมในเรื่องของ เอ่อ การหายใจเข้าและหายใจออกนะคะ แล้วก็การแลกเปลี่ยนก๊าซก็คือการทำงานของกระบังลมและปอดนั่นเองนะคะ โอเค วันนี้ก็มาเกริ่นกันใน อวัยวะนะคะ ที่เกี่ยวข้องระบบ กับระบบหายใจนะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือเอ่อต้องการให้ครูทำคลิปไหนเพิ่มก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเค เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ